บทสวดมนต์ก่อนนอนจริงๆแล้วเนี่ยการสวดมนต์ก็คือการระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะทำให้เรานอนแล้วเนี่ยมีสติ คนเราบางคนกลัวว่านอนไปแล้วจะไม่ได้ตื่นขึ้นมา ก็เลยมีกุศโลบายในเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอน เพื่อสงบจิตสงบใจ บางคนเนี่ยถือเคล็ดว่าการสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ยเป็นการระลึกความดีก่อนที่เราจะหลับไหลไป หากหลับไหลไปแล้วทางพระเนี่ยเขาจะมีคำอธิษฐานก่อนนอนที่ว่าหากข้าพเจ้าหลับตาไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาก็ขอถวายให้เป็นพุทธบูชาอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นแน่นอนค่ะบทสวดมนต์ก็คือบทที่เราระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้า อาจารย์จะสวดก็คือสวดธรรมดาเลย อิติปิโสภควา ก็คืออิติปิโส3ห้อง บทพาหุง แล้วก็เป็นยอดพระกันไตรปิฎก แล้วก็จะเป็นบทสวดมนต์เสริมดวงชะตา อาจารย์ก็จะสวดประมาณเท่านี้ อย่างบางคนถ้าจะสวดเพิ่มก็สวดชินบัญชรคาถามหาจักรพรรดิอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน คือมันอยู่ที่นานาจิตตัง แต่ความหมายของการสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ยคือการระลึกเป็นพุทธานุสติก่อนเราหลับไหลไป ถ้าพรุ่งนี้เราตื่นขึ้นมาบางคนไหลแล้วตายไปเลย ก็ขอให้ก่อนนอนมีได้โอกาสไหว้พระ เขาถือว่าเป็นความไม่ประมาท ดังนั้นนี่คือความหมายของการสวดมนต์ก่อนนอน